สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายอีกอย่างเช่นเคย มื้อนี้อยู่กับช่อง PomPam Channel นะครับ อ่าสิพาพี่น้องไปไต่จีซอน เขาไต่จั่งใดนะครับ มีวิธีการไต่แบบใด ใส่อิหยังไต่ มันคือถึงได้หลายนะครับ ตัวนี้ไต่แบบธรรมชาติอยู่หลังบ้านนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเครื่อง ว่าจะมีจีซอนส่ำใดมาเบิ่งครับพี่น้อง อืม ก็มีเครื่องขยายเสียงนะครับ อ่า ที่สามารถเสียบแฟลชได้เลย แล้วก็มีลำโพงตรงนี้นะครับ แฟลชได้ก็ไปหาเสียงใน YouTube มีเบิดเลยครับ แล้วก็แปลงไฟล์แล้วก็ลงแฟลชได้นะครับ อ่า แล้วก็มีไฟ ไฟดวงหนึ่งเป็นดวงปกตินะครับ อ่า นี่มาเบิ่งมันได้ยินเสียงมันก็มา มาเบิ่งนี่นี่ผลลัพธ์ผลลัพธ์ โอ้
บินเต็มเลย
ผลลัพธ์ผลลัพธ์
ดู ดูมันมานะ
เบิ่งมันมา มันมา เบิ่ง นี่นี่มันมา นี่นี่นี่พี่น้อง นี่มันก็จะมาแนวนี่นี่มันมาน้ำเสียงนะครับ นี่ พอมันได้ยินเสียงแล้วมันก็จะลงไปได้นี่ครับ บ่สามารถขึ้นได้ เนื่องจากว่าเขาใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำเนี่ย ตกลงไปในน้ำเนี่ย เป็นน้ำเนี่ยนี่ ไต่ ไต่กับประมาณ น่าจะไต่ประมาณค่ำๆสี่ร้อยหนึ่งประมาณทุ่มหนึ่ง เขาไต่ประมาณทุ่มหนึ่งตอนนี้ สองทุ่มสี่สิบสี่ สองทุ่มสี่สิบสี่ผลลัพธ์ ได้ประมาณโลกว่าแล้ว คลิปนี้ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับว่า เฮาไต่กันแนวใดเนาะแล้วก็ อ่าสิเอาไปขาย ขีดละซาวบัดน้องย่างส่งฟรีเด้อบัดน้องย่างส่งฟรีนะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อมื้อนี้ สวัสดีครับ